น้องมีนาจักปีแล้ว
สิบสาม
สิบสามปี
โดย
อ๋อเฮียนอยู่ห้องยัง
บ่เรียนละ
บ่เฮียนแล้ว
โดย
โอ้น้องมีนาเฮียนฮอดมหยังห้องยัง ฮะ
เรียนอยู่ จบประถม
จบประถม
โดย
ปหยัง
ปห้า
ปห้า
โดย
โอ้ แล้วเป็นหยังอ๋อ คือบ่เฮียนต่อฮะ
บ่มีเงิน บ่มีเงินไปเข้า
บ่มีเงินไปเขา
โดย
โอ้ อ่ามื้อนี้มีหยังกินมื้อนี้ เฮ็ดหยังกิน
บ่มีหยังกินเลย
บ่มีหยังกินเลย
โดย
ป้า
กินแต่ข้าว
เขา
โดย
เขากับน้ำ
โดย
โอ้ สบายดีเด้อท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีคนลาวทุกคน ตอนนี้เบาคิงอยู่ที่หมู่บ้านชนบทพี่น้องชนเผ่าม้งทุกคน อ่าอยู่ที่ยังอยู่ที่บ้านห้วยสะแงมเมืองไซบุรีทุกคนเนาะ ได้กายมาทางนี้ก็เลยแวะเวียนมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็มาแวะแจกขนมเด็กน้อยทุกคน บังเอิญมาสะดุด ตาเหือนหลังหนึ่งทุกคน อ่าเพราะว่า ได้ยินว่าเหือนหลังนี้นี่พ่อแม่บ่อยู่เนาะเดี๋ยวเขาเจ้าไปเฮ็ดให้เนาะมีลูกอยู่นี่ อ่าเป็นลงเกามงทุกคนแล้วก็มีน้องผู้หนึ่ง เป็นผู้สาวม้งเนาะแล้วมีน้องหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะเข้าไป ทักทายสบายดีไปถามไทยเรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่ ครอบครัวของน้องเป็นอะไร เอาไปถามไทยกันทุกคนเนาะ อ่า นี่เลย นี่เนาะ นี่เป็นเหือนของ ลุงเก่ามงผู้ที่ว่าเนาะผู้สาวม้งผู้ว่าเนาะเดี๋ยวเอาไปถามไทยกันตามสอบถามเขาเจ้าว่าน้องอยู่ในเหือนนี้ทุกคน อ่าเดี๋ยวเราเข้าไป ยอยง บ่าวน้อยสบายดี เอื้อยอยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่โอ้ย ยอยงสบายดีมีคนอยู่บ่ โอ้สบายดี <laughs> น้องสาวเอานี่ติด โอ้สบายดี
สบายดี
อ๋อ น้องซื้อยัง
ชื่อว่ามีนา
ฮะ
มีนา
ซื้อมีนา
โดย
โอ้มีนาเห็นยังอยู่
อยู่เรือนซื่อ
อยู่เหือนซื่อๆอ๋ออยู่นำเฮ้ออยู่นำน้อง
โดย
น้องซื้อยัง
น้องชื่อ ตู้ว่าท้อ
ตู้ว่าท่อผู้นี้บ่
แม่น
ตู้ว่าท่อ ยอยงอ่ะเปื้อนทิมทิมทิม
บ่แจ้ง
<laughs> นอขนมบ่ นอบ่ นอบ่ อ่าเอาขนมมากินก่อน <laughs> น้องมีนา
โดย
โอ้น้องมีนาเดี๋ยว เอาขนมให้น้องกินไหม
ขอบใจเด้อ
ใหญ่น้องกิน อ่าอ่าเดี๋ยวน้องมีนาอ่านั่งลงก่อน <laughs> โอ้น้องมีนาไปยังตั้งให้อายบ่โอ้อ่ะย้อยยงขอบใจน้องมีนาไอ้ข้อถามเด้น้องมีนาจากปีแล้ว
สิบสาม
สิบสามปี
โดย
อ๋อเฮียนอยู่ห้องยัง
บ่เรียนละ
บ่เฮียนแล้ว
โดย
โอ้น้องมีนาเฮียนฮอดหมอยังห้องยังฮะ
เรียนอยู่จบประถม
จบประถม
โดย
ปยัง
ปห้า
ปห้า
โดย
โอ้เราเป็นยังออกคือบ่เฮียนต่อฮะ
บ่มีเงิน บ่มีเงินไปเข้า
บ่มีเงินไปเขา
โดย
โอ้เฮียนฮอดปห้าอ่านหนังสือได้บ่เหรออ่านออกได้บ่
โดย ได้หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยนึงบ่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 มีเงินไปเข้าโรงเรียน
โดย
โอ้คันถ้าหากว่ามีคนนั่นซอยซอยเราให้ไปเรียนไปเรียนบ่
ไปแต่บ่มีเงิน บ่มีไผช่วยแล้วบ่ได้ไป
บ่ อ๋อบ่มีไผซอยเราบ่ได้ไป
โดย
อ๋อตอนนี้อยู่เรือนกับน้องสาย
โดย
อ๋อมีอ้ายเอ้อน้องนำกันจักคน
คนหนึ่ง
ผู้นี้นี่ติ
สองคน
สองคนมีมีมีอ้ายบ่
มี
มีอ้ายอ๋อพ่อแม่ไปไส
ไปให้
ไปให้
โดย
ไกลบ่ให้
ไกล
อ๋อด้นปานใดไปให้นี่
ฮะ
ฮอดชั่วโมงบ่ไปให้นะ
ฮอ
คันไปเราต้องได้ไปนอนแม่นบ่
โดย
โอ้น้องถือว่าเฝ้าเรือนเบิ่งน้องโอ้นี่เป็นน้องมีนาอยู่บ้านห้วยสะแงมสิบสามปี
โดย
โอ้บ่เข้าโรงเรียนแล้วทุกคนเรียนฮอดปหยังก็ปสี่
ปห้า
ปห้าปห้าแล้วออกบ่เรียนต่อคันเรียนต่อนี่ต้องไปเรียนอยู่ในเมืองวะ
โดย
โอ้บ่มีเงินไปเรียนต่อย้อนครอบครัวทุกข์ยากเนาะอ๋อพ่อแม่ก็ไปเฮ็ดไร่ตอนนี้แม่ไปพ่อแม่ไปไปไร่ไปเฮ็ดหยังไปไร่นะ
ไปตักมาโดย
ตัดมักเดยไปดนแล้วพ่อแม่นะจักมือแล้วไปนะ
ไปสี่มื้อ
สี่มือแล้ว
โดย
น้องมีนาได้นึ่งข้าวให้หุงเฮ็ดข้าวเฮ็ดของกินให้น้องกิน
โดย น้องกิน
เป็นบ่เฮ็ดหุงข้าวเป็นบ่
เป็น
<laughs>
น้องไปโรงเรียนตลอดเด้
อ๋อ อ๋อเออน้องน้องชายไปโรงเรียนตลอดติ
เออ
น้องชายไปอันห้องปหยังแล้ว
ปสองแล้ว
ปสองแล้ว
โดย
โอ้ เดี๋ยวอ่ามื้อนี้มีหยังกินมื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
บ่มีหยังกินเลย
บ่มีหยังกินเลย
เลย
อ่า
กินแต่ข้าว
ข้าว
เลย
ข้าวกับน้ำ
เลย
โอ้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมให้น้องมีนาพาไปเบิ่งในเฮือน แล้วก็อ้อมเฮือนน้องนิดนึง
เลย
เนาะเดี๋ยวไอ้ไอ้ถามนิดนึงไอ้คิงถามนิดนึงอันอ่าน้องมีนามีอ้ายเอ้ยน้องกันสามคนเนาะมีมีอ้ายผู้หนึง
เลย
อ้ายจักปีแล้วอ้ายนะ
อ้ายสิบแปดละ
สิบแปดแล้วเอาเมียแล้ว
บ่
บ่เอาเมียเทื่ออ๋อไปซอยพ่อแม่หันตัดมักเลย
บ่ อ้ายบ่ได้ไปเทื่อ
อ้ายไปซะ
อ้ายมา
ไปเฮ็ดเวียก
อืม
อ้ายไปเฮ็ดเวียก
ไปแต่กลับมาละ
ไปแต่กลับมาแล้วอ๋องั้นเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในเฮือนน้องได้บ่
ได้
เดี๋ยวให้น้องมีนาพาไปเลาะเบิ่งในเฮือนไปโอ้ดังไฟซะนี่เลยบ่น้องมีนานี่บ่
เลย
หุงข้าวอยู่นี่เนาะ
เลย
เฮ็ดข้าวอยู่นี่ตัวนี้แม่นไว้หม้ออ๋อนี่บ่โอ้น้ำได้ไปตักอยู่ไสไกลบ่น้ำนะ
น้ำบ่ออกแล้วไป
ฮะน้ำบ่ออกแล้ว
เลย
น้ำมันรินอยู่นี่บ่ออกแล้ว
บ่
อ๋อเราไปตักอยู่ไสฮะ
บ่รู้
บ่ไปตักน้ำน้องก็ไปตักที่
เลย
อ๋อน้ำบ่ออกนี่เฮ็ดซะได้ไปตักไปมันมีสองสามบ่อนเนาะอยู่นี่เนาะบ้านนี้จะมีน้ำรินทุกคนน้ำรินอยู่สองสามจุดบ่ออกบ่อนหนึ่งก็ไปตักบ่อนหนึ่งเดี๋ยวน้องมีนานอนบ่อนใดน้องนอนบ่อนใด
บ่อนนี้
น้องนอนบ่อนนี้
เลย
นอนผู้เดียวบ่
สองคน
สองคนกับน้องน้องชายฮะนะอ๋อนี่น้องมีนานอนนี้ได้กางมุ้งบ่
เลย ฮะ
กางมุ้งบ่
กลาง
กาง <laughs> พ่อแม่เด้นี่พ่อแม่นอนนี้
เลย
อ๋อแล้วอายเด้นอนใส่อาย
อ้ายบ่นอนละ อ้ายไปนอนอยู่เรือนพ่อปู่
โอ้อายไปนอนอยู่เฮือนพ่อปู่
เลย
โอ้แสดงว่าไปนอนอยู่เฮือนปู่ปู่อันหมายความว่าพ่อของพ่อ
เลย
พ่อของพ่อบ่แม่นอันบ่แม่นอันพ่อของเมียเลยทุกคนเนาะความหมายอันหนึ่งพ่อปู่นี่แม่นพ่อของเมียบ่แม่นแต่อันนี้ความหมายว่าปู่นี่แม่นพ่อของพ่อพ่อของพ่ออ๋อนี่เป็นเฮือนน้องมีนา เอาน้องมีนาไฟฟ้าเด้
บ่ บ่เอา
ฮะ
บ่ใช้
บ่มีติบ่ได้ใช้ติ
บ่
ได้ไต่ไฟบ่เมื่อคืน
บ่ไต่
บ่ได้ไต่อ๋อบัดซักโทรศัพท์มีหยังเด้
ใช้อยู่เรือนพ่อปู่
อ๋อนี่บ่บ่มีไฟฟ้าทุกคนบ่ได้ต่อไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าเฮือนน้องใหม่เมื่อคืนมากะไต่ไฟฉาย
โดย
หรือว่าไต่เทียน
เตอไปใช้
อ๋อ ไต่ไฟฉาย
โดย
ไต่ไฟฉายทุกคนไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่มีอ๋อ
มี
คันถ้าหากว่ามีคนอยากช่วยไฟโซลาร์เซลล์สิเอาบ่
อ้ายมุกเนาะ ซื้อมาละ
อ๋อ
แต่บ่ใช้
แต่บ่
เพราะว่าพ่อไปให้แล้ว
เอาไปนำ
บ่แม่น พ่อไปให้แล้วยังแต่เราซื้อ เราบ่เบิ่งมื้อหนึ่งเขามาลักเอาแล้ว
โอ้ย้านคนมาลัก
โดย
โอ้อ๋อโอเคเดี๋ยวให้น้องใหม่เออน้องใหม่ลงละให้น้องอ่าดวงใจเนาะ
โดย
น้องมีนาตีมีนาเนาะ
โดย
ลงแล้วไอ้คิงลงแล้วลงซื้อซื้อมีนาเนาะ
โดย
ไปมาพี่เดี๋ยวเราไปเลาะเลาะเบิ่งออมออมเฮือนน้องอ๋อน้องมีนาเออน้องดวงใจซื้อยังแท้ดวงใจมีนา
ชื่อว่ามีนาแท้ๆ
มีนาเออมีนาพี่มีนาลงแล้วทุกคนบอกคิงนี่ลงซื้อแล้วอ๋อนี่เฮือนน้องมีนาอ๋อเพิ่นว่าเบานึกซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาให้แล้วเนาะ
โดย
ซื้อมาให้แล้วแต่ว่าหันบ่
บ่แม่น
บ่แม่นอ่ะ
น้อยใหญ่
น้อยใหญ่อ๋อเด้อนี่เป็นเฮือนน้องมีนามาพี่มาพี่มีนาอันนี้ปลูกยัง
ปลูกมันตุ้ม
ฮะ
มันต้น
ปลูกมันต้น
โดย
อ๋อบ่ได้เสียบเธอติ
บ่รู้เทื่อ พ่อเฮ็ดซื่อ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดเทื่ออ๋อแบบนี้ทุกคนเฮือนน้องมีนามีครอบครัวนำกันมีอ้ายเอ้ยน้องนำกันสามคนอ่าอ้ายกกคนหนึ่งสิบแปดปีน้องมีนาสิบสาม
โดย
สิบสามปีอ๋อแล้วมาพี่มาพี่อ๋อพ่อแม่สิมามื้อใด
บ่รู้
บ่ฮู้
บ่รู้เทื่อ
บ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดแม่นบ่
แม่น
อ๋อ อ่าโอเคท่านผู้ชมเนาะถือว่ายังอยู่กับน้องมีนาอ่าลงเกามงอายุสิบสามปีอ่าเอาไปเลาะเบิ่งเงินน้องมาเนาะ
โดย
อ๋อเพราะว่ามือมืออ่าช่วยนี้บ่บ่มีหยังกินบ่คิงก็บ่ได้เกี่ยมหยังมามื้อนี้บังเอิญไกลมาทางนี้ก็เลย แวะมาเยี่ยมยามน้องอ๋อกินข้าวสวยแล้ว
บ่ยังบ่ได้กินเทื่อ
ยังบ่ได้กินเทื่ออ๋อเดี๋ยวได้มาแล้วเดี๋ยวสิถามเป็นภาษาม้งหน่อยนึงถามน้องมีนา ไปให้นี่ว่าสะใดภาษาม้งนะ
ไปเต้
ไปเตะ
โดย
โอ้ไปตัดมักเดือยเด้ว่าสะใด
ไปจากอีเจียกี
ไปเจียกี
โดย
ถือบ่
โดย
ไปเจียกีไปนอนให้
ไปปือเต้
ไปปื้อเต
โดย
โอ้ไปเกี่ยวเขาเด้
ไปไหลเบล
ฮะ
ไปไหลเบล
ไปไรเบ้
โดย
โอ้ไปไรเบ้อ๋อเกี่ยวเขาอ่าไปฮับจ้างสิว่าสะใดไปฮับจ้าง
ไป
ไปฮับจ้างเด็ดมักโม
ไปเดดี
ไปเดดี
โดย
โอ้นอนว่าสะใด
ปือ
ปื้อนอนแล้วก็ปื้อ <laughs> ค่อยฮักเจ้าเดี๋ยวว่าใส่ค่อยฮักเจ้า
กูรู้ก็
เตี้ยเตี้ย
เตี้ย
เตี้ยเตี้ยกูลูกก็ค่อยฮักเจ้า
โดย
อ๋อบุญกินเจียงว่าสะใดบุญกินเจียง
นอไปเจ้า
นอนเปเจ้า
โดย
อ๋อมือใดสีสีสีนอ
บ่ฮู้ยังแต่บ่ฮู้เด้อ
โอ้เนี่ย
พ่อปู่แม่แม่ย่าว่ายัง
ยังจากมือ
สิบสองสิบสามมื้อ
สิบสองสิบสามมือ
โดย
น้องสิไปลิ้นสาย
บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่มีเงิน
อ๋อบ่มี
บ่ไปติ
บ่มีเงินไปเนาะ
โดย
อ๋อบ่มีเงินไป
โดย
อ๋อน้องสายอยากกินข้าวที่นั่นน่ะ
ลูกก็เจอ
น้ำหมอ
มันหาเอาเกลือไปกินส้ม
เอามาเกลือไปกินส้มว่าสะใดเอาเกลือมากินส้มว่าสะใด
เอาเจไปนะเขา
เอาอะไรก็
เอาเจไปนะเขา
เอาเจไปนอกเกาโอ้
เกลือมาน้องหมออยู่มันน่าจะจำเอาไปก็ไปนอกเด้อก็ว่ายังไงเจไปไม่ใช่เจอ่ะอืมก็ไปเกลือเลยไม่ใช่อีก มันก็bị bỏ là gì là chị hay mà chứ ừ chứ đi nhật á.
ไอจีว่ายังน้องหมอยังน้องลูกน้องว่าลูกคนนี้ <laughs> อันน้องว่ายังน้องหมอยังน้องน้องยังจะหมอน้องหมอ
แม่น
น้องอยากกินข้าวละ
บ่แม่นเราบ่อยากกินเราว่าเราว่านอนซื่อ
โอ้นอนซื่อๆอ๋อจักนอน
เลย
ไปเลาะมาละเมื่อยอ๋ออยู่กันซ่องไอ้น้องทุกคนน้องจากปีก็
เฮานะ
น้องน้องสาย
แปดปีละ
แปดปีแล้วแปดปีอยู่ห้องปสอง
เฮา
ปสองเนาะ
เลย
ปสองทุกคนเลี้ยงไก่บ่เงินน้อง
เลี้ยง
จักตัว
สองสามตัว
สองสามตัวโอ้หนาวบ่อยู่พี่นะ
หนาว
หนาวเมื่อคืนมาเด้เย็นบ่
เลย ยิน
อ๋อได้ห่มผ้าอยู่เลยเนาะหนาวนี่ว่าแสดงว่าซะโม
นอ
อ้าวมันกินวะเนาะ
แม่น
นอกับนอ
นอนอ
นอนนอหนาวหนาว นอนนออ๋อนอนนอแปลว่าหนาวหนาวอ่าคันนั้นกินเด้
นอ
เออนอนอกับนอคล้ายกันเนาะ
เลย
นอกับนอกับนอโอ้นอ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 อ๋อเดี๋ยวมื้อนี้ทุกคนอ่าบ่าวคิงได้มาแวะมานี้เนาะแต่ก็บ่มีหยังมาตอนน้องมีแต่ขนมนี่แหละสิตอนน้องนะเดี๋ยวมื้อหน้ามาเดี๋ยวบ่าวคิงสิมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องใหม่มื้อนี้มาแบบบ่ได้ตั้งใจ
เลย
บ่ฮู้ว่าน้องมีนาอยู่นี้ก็เลยบ่ได้เกี่ยมหยังมาตอนบ่าวคิงสิเอาขนมให้ขนมก็เลาะยายเด็กน้อยอยู่เทิงพุ่นเกือบหมดแล้วอ่ะอันนี้ขนมให้น้องมีนาเด้อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจ
อ่าขอบใจภาษามงว่าซั่นน่ะ
我叫
ขอบใจหลายๆเด้
我叫红刀
ฮะ
我叫红刀
ว่าเจ้าหยังเกาะ
我叫暖刀
ว่าเจ้านันเจ้า
เลย
ว่าเจ้านันเจ้าบ่ขอบใจหลายๆอ๋อ โอ้ เดี๋ยวก่อน นี่มันใกล้น้องบ่
บ่แม่น
บ่แม่น อ๋อ มาพี่มาพี่น้องมีนะ เออนี่แหละ อ๋อทุกคนนี่เป็น หลังคาบ้านน้องมีนา ฝนตกมาหัวบ่
บ่
บ่หัว อ๋อ ท่านผู้ชมเนาะถือว่า น้องมีนา อ่าลงเก้ายงเก้าโมงบ่ฮ้อนบ่
บ่
อ่าเพิ่นว่าเพิ่น เรียนอยู่ เคยเห็นหนังสืออยู่อันห้องป ฮอดปปสี่อะปห้า
ปห้า
ปห้า แล้วก็ออกย้อนบ่มีเงินเรียน มื้อนี้บ่าวคิงไกลมาทางนี้ก็เลยมาแวะ บ่ได้ตั้งใจมาหาบังเอิญมาพอดี ได้ยินเขาเจ้าว่าอยู่ก็เลยมา เยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง ว่าอีเจอบ่บ่ฮู้ว่าบังเอิญมาเจอแท้ๆมื้อนี้ดีใจเด้อที่ได้มาเจอน้องมีนา
ดีใจนำ
<laughs> ดีใจนำ อ่าน้องมีนานี่สิบสามปีเนาะ
โดย
อ่าอ่ายงเก้า ยงเก้าเตี้ยๆ แม่นบ่อ้ายเว้าถึกบ่ อ้ายเว้าถึกบ่
ถือ
ยงเก้าเตี้ยๆงามหลาย อันนี้เป็นสาวม้งทุกคนสาวม้งสิบสามปีเดี๋ยว อ่าคลิปนี้เนาะฝาก เอฟ ซี บ่าวคิงทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องมีนาเด้อเนาะ เดี๋ยวบ่าวคิงจะมาแวะแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวสิมาลิ้นนำน้องมีนาเด้อเด้อ
โดย
เดี๋ยวว่างๆอาจสิมาลิ้นนำตลอด
โดย
สำหรับคลิปนี้ บ่าวคิงรายการวิถีคนลาว กับน้องมีนา สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อไปทุกคนเดี๋ยวให้น้องมีนาฝากห้า เอฟ ซี เลย อ่าช่วยติดตามมีนาเด้อเป็นกำลังใจให้น้องมีนาเด้อลองเว้าดูเป็นภาษาม้งดู อ่าว่าอันนี้อันนี้ว่าแนวนี้ เป็นกำลังใจให้น้องมีนาเด้อฝากติดตาม น้องมีนาเด้ช่วยน้องมีนาเด้เอาว่าเป็นภาษาม้ง
บ่รู้เว้า
เป็นกำลังใจให้น้องมีนาเด้เอาเอาดู ภาษาม้งว่าซั่น
ในเจ้าอยู่ตัว YouTube เนาะเฮีย
ลองแฮง ลองแฮง
แล้วเจ้าตัว YouTube เนาะไปเฮีย
หมดละ
นะ
อ่า เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้น้องมีนาเด้
บ่รู้เว้าหลาย
ว่าซั่นใด
บ่รู้
ฮะ
บ่รู้
อ่าโอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องมีนาเพิ่นขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวเบาคิงกับน้องมีนาสิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปนี้สบายดี
ดี
นบสองมือสบายดี บ๊ายบาย
ไป